เรื่องแรกที่เราจะมาทำการเรียนด้วยกันนะคะ ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของจำนวนเต็ม ซึ่งเรื่องนี้บรรจุอยู่ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ดังนั้นความรู้ก่อนหน้านี้เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของจำนวนนับแล้วก็ศูนย์มาบ้างแล้วอ่ะทบทวนให้จำนวนนับคืออะไรจำนวนนับก็คือจำนวนที่เริ่มต้นจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็จะเป็นสเต็ปการนับไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะไม่มีที่สิ้นสุด และอีกค่าหนึ่งคือศูนย์ ในส่วนของจำนวนเต็มค่ะ นอกจากจะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวกคือจำนวนนับที่เรากล่าวไปแล้วมีศูนย์อีกจำนวนที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนนี้ก็คือในเรื่องของจำนวนเต็มลบดังนั้นจำนวนเต็มจะประกอบไปด้วยจำนวนสามชนิดค่ะก็คือจำนวนเต็มบวกศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มลบ มาดูในรูปแบบของเส้นจำนวนบ้างเส้นจำนวนคือเป็นเส้นที่แสดงจำนวน ให้เราเห็นได้อย่างเป็นภาพนะคะอย่างตรงนี้นะคะจะประกอบไปด้วยศูนย์ที่เป็นตัวแบ่งระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบทางด้านขวาของเลขศูนย์นะจะเป็นจำนวนเต็มบวกก็คือค่าจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดก็เริ่มต้นจากหนึ่ง ไปสองไปสาม ปลายลูกศรตรงนี้แสดงให้เห็นว่าสามารถไปต่อได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นจะเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปได้เรื่อยๆนะคะ มาดูฝั่ง ซ้ายของศูนย์บ้างฝั่งซ้ายของศูนย์ก็จะเป็นจำนวนเต็มลบก็คือเริ่มต้นที่ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด มันก็จะบรรจุไปได้เรื่อยๆโดยใช้สัญลักษณ์ลูกศรในที่นี้แสดงถึงว่าเส้นจำนวนนี้สามารถต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ซึ่งค่าที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งล่ะหายไปไหนค่าที่อยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งค่าที่อยู่ตำแหน่งนี้นะคะจะไม่ใช่จำนวนเต็มเพราะในส่วนนี้เราจะแยกออกไปศึกษาในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของทศนิยมดังนั้นจำนวนเต็มจะเป็นเขียนเลขได้เป็นเลข โดดๆให้เราเห็นไม่มีแสดงถึงจุดทศนิยมขึ้นมา ถ้าเป็นจุดก็จะเป็นจุดศูนย์ ศูนย์ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเขียนค่าทศนิยมก็ไม่มีผลต่อจำนวนนั้นๆนั่นเองค่ะ จากที่เราได้ศึกษาในเรื่องของประเภทของจำนวนเต็มไปแล้วนะคะต่อไปเราจะมาพิจารณาว่าจำนวนชนิดใดบ้างเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนชนิดใดบ้างจะเป็นจำนวนเต็มศูนย์จำนวนแบบไหนบ้างที่เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ จำนวนเต็มบวกคืออะไรบ้างก็ไล่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ซึ่งการที่มันเป็นไปได้เรื่อยๆเนี่ยเราจะใช้สัญลักษณ์คอมมาแล้วก็จุดสามจุดแสดงให้เห็นว่าจะเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนี้ไปได้เรื่อยๆนะก็คือเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งจากหนึ่งมาสองจากสองมาสามจากสามมาสี่จากสี่ไปห้าจากห้าก็ต้องไปหกจากหกก็ต้องไปเจ็ดเราจะไม่เขียนทั้งหมดแต่เราจะใช้สัญลักษณ์จุดสามจุดแสดงให้เห็นว่าไปได้เรื่อยๆส่วนศูนย์ไม่ต้องไปคิดมากก็คือค่าที่มีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือปรากฏใน ค่าศูนย์ตรงนี้นะคะ ถัดมาเป็นจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบก็ไล่มาเจอตัวแรกทางด้านซ้ายของเลขศูนย์ก็จะมีลบหนึ่ง ดังนั้นก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ต่อไปเป็นจำนวนลบหก ลบเจ็ด ลบแปด ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่เราต้องการแสดงให้เห็นว่ามันเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนี้ไปได้เรื่อยๆ เราจะใช้จุดสามจุดเป็นตัวแสดง อย่างต่อไปนี้นะคะ เป็นในเรื่องของการจำแนกชนิดของจำนวนเต็ม คือโจทย์ที่ปรากฏตรงนี้นะคะ เป็นจำนวนต่างๆที่คละไปด้วยค่าทศนิยม ค่าเศษส่วน จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ แล้วก็ศูนย์ คละกันอยู่ เราจะมาทำการแยกชนิดของจำนวนว่าอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเต็ม แล้วเป็นจำนวนเต็มชนิดใด ดังนั้นเขียนมาก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องการหา ก็คือจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ และศูนย์ แยกออกมาว่าจำนวนใดบ้างที่ปรากฏอยู่ในจำนวนเต็ม ค่าที่หนึ่งค่ะ จำนวนลบสอง ลบสองเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ ถัดมา สี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้า มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าตั้งฐานออกมาก็จะเป็นค่าทศนิยม ดังนั้นไม่เป็นจำนวนเต็ม ถัดมาค่ะ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ นะคะ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ ตรงนี้จะเป็นค่าจำนวนเต็มบวกค่ะจำนวนถัดมาลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด เป็นค่าติดลบและเป็นทศนิยม สาม ตำแหน่ง ดังนั้นไม่เป็นจำนวนเต็ม เก้าจุดสาม ก็ไม่เป็นจำนวนเต็ม เพราะมีจุดสามเป็นทศนิยม ลบเศษหนึ่งส่วนสามก็ไม่เป็นจำนวนเต็ม เพราะเป็นเศษส่วน ศูนย์ ก็เป็นค่า ศูนย์ ยี่สิบหก เป็นจำนวนเต็มบวก หนึ่งเศษสามส่วนเจ็ด อันนี้เป็นจำนวนคละ เขาเรียกว่าจำนวนคละ หรือจำนวนคละก็คือถ้าเขียนในรูปแบบเศษส่วนก็จะเขียนในรูปแบบเศษส่วนเกินนะคะ ก็ไม่เป็นจำนวนเต็ม ถัดมา สี่จุดหนึ่ง ก็เป็นค่าทศนิยมเรียบร้อยแล้วจากตัวอย่างตรงนี้นะคะ สามารถเขียนให้อยู่หรือคัดออกมาแล้วเป็นจำนวนเต็มอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว ซึ่งแต่ละทั้งหมด สี่ ตัวนี้ก็จะแยกออกเป็นจำนวนเต็มบวก เต็มลบ แล้วก็ศูนย์